ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีก่อนนะคะ มื้อเช้าแสนอบอุ่นนะคะ วันนี้นะ เราก็
จะเกาะไม่รู้
นานแล้วไม่ได้มากินข้าวนะคะ ร่วมพร้อมหน้าพร้อมตา
มามามาปุ๊
นานๆในตุ้มโฮมนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ไปกินข้าวไป ไปไป
กินหน่อไม้เด้อ
กินหน่อไม้นี่ เออไปไปไปหาพี่มิวไป
พี่หมิวอยู่ไหนเรียกพี่หมิวมากินข้าว
บอกระบายสีสอระบายสีหนูอยู่นี่
นี่ไงเอามาแล้วพี่อ้วนมาแล้วไง
นี่ของมินอยู่นี่
ถ้ากล้องหนูมองเห็นหมด
เห็นหมดเลย
รู้ว่าพี่มิวมี
ในกล่องเห็นหมดเลย
ความเนื้อว่าหลังก็เอามุมนี้
ของเจ้าไม่ของเจ้ามันเลนกว้าง เลนมันกว้างก็ของค่อยอีก
มากินข้าว มา มามากำลังตั้งวง ก็ที่ขอบเข็มมาเท่าเลยกลายเป็นขอบเข็มไปเลย มันเข้ากัน แล้วตั้งค่าขอบเข็ม
เห็นไหมเอาที่บอก
ตั้งไหม
โคค่ายก็ได้อยู่หัน
จะบัวหรอ
ยังเออโคแหละ
เอามา
บ่อยู่เดี๋ยวซิมมึงดูประแจพอดีอยู่บ่เออเฉย
เดี๋ยวกินแบบนี้เดี๋ยว
โคเฮอแล้วฮะจ้ามัน
ถามไข่ต้มต้องเก็บไว้ให้มิน
เป็นมนุษย์ดีอ่ะ
ไข่แดงสุกแต่ไข่ขาวมัน
อะไรสดนะ
เราตัดนะมันลงรถ
อะไรสดนะทุกคน
จะลง
มาลง
มันจะลง
เดี๋ยวเป็นพี่เลี้ยง
กระโดดใส่นี่ไม่กินอีกนะ
ถ้าลงตรงนี้ไม่ได้กินหรอก
มันไม่ได้อันนั้นมันไม่ได้หกมันไม่ได้หางพักหางพักไม่ได้ซื้อมา
เอาพับไม่ได้ซื้อมา
โอ้ยจะเป็นแอปผักเนาะ โอน กีฬาดิออก
อ่ะซีมเบอร์
สร้างได้
ก็จะเป็นสัญญกรรม
เลย
โคไข่นี่แล้วมันไม่ได้หางพัก
กันบ่ต้องการปากแดงมันไม่ปากแดง
บางคนคืออะไรก็คือคนดูเยอะเหมือนกัน
ตัวใครจะคนผอมเหมือนไหน
เออ เบิ่งดูเต็ม
เนี่ย
อ่ะหม้อน้ำใหม่
มีอาชีพขัวไข่ที่ตั้งตัวไอ้ไม่หน่อยนะ
มาแกะแล้วแล้ว
มีเธอแก้วกับมันเธอเธอคือเอ็มนี่น้อย
หน่อไม้กินหน่อไม้กิน
อืม
เกี่ยวมั่ว
นี่คนปลาทูนะเฮ้ย
แต่บ่ตีไข่เดี๋ยวน้ำห่อนจะเอาไข่ตอกลงเลยเป็นบ่
ห่อนห่อนห่อน
ก็เป็นแยกไข่ขาวไข่เหลืองชัดเจน
แยกแยก
ไข่ขาวไม่สุกแต่ไข่แดงสุก
มันหัวแล้วก็กระเทลง
ทีนี้พ่อไปทิ้งท้อง
จะว่าทองไข่อันนั้นแล้วก็การไข่อัน
จะท้อง
ไข่ยังก่อ
ไปแล้วที่ห้องน้ำเนี่ย
ค่ะ
ห้าไปกินนั้นน้ำประเจ็บท้องเนาะ
ตื่นมาก็สอง
ยืงคอถอย ไปอะไรเดียว
ไหลอยู่จอก
อันไหนที่ปากไม่แดงไม่มี ปากแดงปตาเข้ม
อย่าไปกินหลาย
ไม่พี่ว่าเอ้าเจ้าเลยเรื่องกระทะมืดลิบเหรอ
แอนเอาหน่อไม้ไปกินยังอ่ะ หน่อไม้
ไม่เคย
ฮะ
ปวดขา
ไม้
หน่อไม้ก่อน
อ๋อ
เยอะ
หน่อไม้ก็มากินกับมะเขือ
จะไปหาหมออยู่
ปากกระเจือ
ไม่รู้ ไม่รู้ของพี่นวัดจะโอเคกับเราไหม อยากกินของแกนะ
กินแล้ว
เอานี่ดีกว่า
มันแกมันแกปวดขาได้ไหม ได้เนาะ
กินได้
บอกเราบอกอยู่เมื่อคืนนี้ว่าว่า
อืม
กระปุกเท่าไหร่แล้วว่าไม่ไม่ต้องซื้อแล้วว่าเปรี้ยวก็ได้อยู่แล้วว่า
อืม จ้ะจ้ะเออ
คนละสี่กระปุกคนนั้นแล้วว่า
อืม
อืม
โอ้ครีมยังไม่ได้มาแจกเลยอยู่กำลังอ่ะ
คุณวาลีคุณวาลีสั่งแล้ว
บอก
เนี่ย
เออบ่ซื้อยังดีแล้วว่าจะสู้วะ
แกบอกว่าสั่งของพี่นวัดเพื่อพี่นวัดดู ได้ทุกคน
อยู่เรียนอยู่ชาน
อืม
อืมหนูก็เลยว่าหนูกินได้ด้วยไหม
นะกินมันได้กินก็หมอ
แกบอกว่าให้หนูกินลองกินดูก่อนแล้วก็ไปหาหมอแกว่างี้
โอ้ย อันนี้ได้กิน
พี่วารีนะ
เอาเอเว่นหักในดอก
อืมกินอันหน่อไม้ก็กินคู่มือก่อนนะ
เจ้าไป
ข้าวพอบอกให้กินหน่อไม้พ่อก็กินหน่อไม้
กินหมด
กินแล้วก็กินยานั้นน่ะนอน
ไก่เขาก็กิน
ภาษา
ลอยเลยได้
ภาษาบอกค่อยข้าวล่ำน้ำไม้ก็ไม่ได้กินหมดปี
แต่ค่อยบ่กินนะคือกินโลดค่อยว่าคือผักคะ
โอ้ยที่จริงโปรดนะของชอบเลยหนูชอบมาก
ผักคะในเฮือนค่อยละขะยะอยู่มีแต่เขามาเก็บค่อย
กินเป็น กิน
อืม
บ่เก็บค่อยบ่กิน
กินบ้างมันไม่ใช่จนปวดมันมัน
อืมเออกิน
อืม
เดินสายกลางกินบ้างไม่กินบ้างนะมันไม่ได้กินทุกมื้อมันกิน
เนี่ยไม่กินเนี่ย
เออ
ทุกคาบ
ผักคะนี่กินนะหูจักเลยผักคะนะกินแล้วปวด
อืม ก็คานแมน
ออกเลยมันบอก
กินเนาะ ยาแล้วยาอันนั้นน่ะ
แม่น ฮะ
กินยาอันนั้นน่ะกินหน่อไม้น่ะกินน้อยก็ยา
จะอมน่ะมันแรงมันเนี่ย
บอก
นอนคัด
ยาเผลอ
ลอยอยู่
ยาเผลอ
ยาต้ม
อืม
เขาบ่ให้กิน
ค่อยบ่มักต้มกินยานะ มีแต่กินเม็ดกับน้ำเลย
เม็ดน่ะก็แสนแล้วแหละ
อืม
อืม
ค่อยน่ะเผาค่อยก็ได้ว่ากินยา ไปเบิดหมอ
อะไรเลยได้วันนี้เด้ออะไรเด้อ
อืม
อืม
เอ็มมา
มันปีกาเขาเนาะ
เอ็มจันครับครับสวัสดีครับ
มาจะเอ็ม
มามามา
อืม
อ่ะมาพอดีเลยพี่อิ่มแล้ว
เป็นวาระโอกาส
อืม
เพราะว่า
เนี่ยนะตามสบายเลยแม่
นะ
นั่งอยู่ตรงนู้น มานั่งตรงนี้
ทักทายค่ะทุกคน วันนี้กิน เปียกกินข้าวกับ
มามา
น่ะหมูมาเกาะมามาละ
นี่มีตัวเดียวเลย
อืมมันค่อย
มันลง
มันไม่ลงเนาะ
ยังบ่ลง
เพื่อมันลงลงมันจะไปวี่มันอย่างนั้นสิลง
เปรี้ยวกับแป้งเปรี้ยวแจ้งแจ้งโจยังมาแล้วอยู่
จ้ามันแต่งตัวเป็นอย่างแม่มากซื้อไปหันไปนี่จะซื้อแต่งอีกกระเดือดค่ะ
เขามาหากิน อืมแต่งเหอะ ลูกก็ก็มีเท่าอีนี้นะผู้เดียวนี่นะ
พูดพ่อ
อีเอื้อยมันนะ บ่ทะบ่ใส่มันหมวกไปเรียกนะ
เอออันนี้พลึก
อืม จะมันแนวมาแต่ใส่หัว
โอ้ย
มันสั่งของมาเถอะเถอะมันเต็มห้องมันหรอ
มันเบิ่งโทรศัพท์หลาย
ค่อยหาบ่ได้ บ่ได้มักแต่งแบบนี้เลย
เบิ่งโทรศัพท์หลายแล้วเห็นเขาแอปเบลแอปเบลน้องเขา
จะไม่ได้แนวไผจังว่าพลึก อืม ตั้งแต่น้อยผู้ใด ไปโรงเรียน
อืม
ฉันบ่แต่งตัวแต่ก่อนบ่ไป
ไปแล้วนะนั่น อืม
ศาลามีสวยมากเลย
อืม มาลงเรื่อยๆแล้วนะ
อย่าบอกอย่างเลยว่าไม่ถึง
อืมเอากินเขา
ทรมานนะดีกันใช่ต้องกัน
เนาะ
เรากินข้าวง่ายเนาะ อืม
ไกลแล้วเหรอ
อืมอืม
เขากินเจ
กินเจ
อืม นั่นแหละ
กินเจกินยังไม่ได้หรอเรื่องอย่างนั้น
เจ้าก็แข็งแรงเลย
อาหารเจแล้วมีปลาร้าเจก็มี
เจได้ อืม เห็นยาคู
แต่ทำมาจากถั่วเหลือง
เห็นยาคูอยู่วัดหนึ่งหมูกินย่างอะไรกับคือเจ๊
แป้ง
อยู่วัดภูคุณกลาง
บออยู่วัดภู
แล้วน้อยแล้วจะกินปลาขาวเจนี่ อันนี้กับปลาขาวเจเนี่ย
เดี๋ยวนี้ยาคูขึ้นอยู่วัดภูกิมิน
เอ้า
แต่คนมาแต่สาย
มีไหมปลาเจ
กินเจนั่นจ้ะกินแต่ผัก
มี
มันหมดอืม
นี่
ฮะ
ปลาทูเจก็มีอยู่ในตู้เย็นน่ะ
ทำจากถั่วเหลือง
อืม
ทำจากถั่วเหลือง
เอาไหม
ใช้ครีมตัวเองค่ะ ไม่ได้ใช้ครีมคนอื่นของตัวเอง
ค่อยเนี่ยได้มากระจองมาจากเมืองลาว
ไม่ได้แค่ไม่ได้ใช้ครีม
ค่อยก็กินบุ
อืมอืมอืม
คนอื่น
มักโจงอันนั้นนะมักโจ
พูดไม่ได้
มาจอง
อืม
ยังไม่ปักตะกร้า
มา
อืมมาเซแล้วก็เป็นผู้คือคือ
อืม
ไม่ปักตะกร้าว่าห้ามขายของ
คืออาหารนะนี่คือเนื้อนี่นะ
อืม
เอามาเฮาก็ลาบ
ถ้าปักถ้าปักตะกร้าแล้วห้ามพูดเรื่องอื่นขายของอย่างเดียว
เอามาลาบเผ็ดเก๋นะ
อืม
อืมค่อยก็บ่เคยเห็นตั้งแต่เกิดนะก็เห็นนั่นแหละ
ยากเลย
อืม
มักโจกิโลละพันห้า
ที่จะไปที่จะไปซื้อที่จะไปที่เมืองเลยเนี่ย
คนมันเยอะ
เออค่อยไปลาวค่อยไปอันไปเฮ็ดบุญไปเฮ็ดบุญลุงลุงค่อยลุงเขื่อนนะเด้
ไปดอนเลยนะ อ๋ออยู่ลาว
เออ
ต้มหน่อไม้ค่ะทุกคน
ไปเที่ยวไปเที่ยวนะ
ต้มหน่อไม้
แถวลีพี
แล้วก็
หวานจ้ะ
แจ่วจ้ำหน่อไม้
อ่า สีพันดอนค่อยไป
พี่น้อง
ไม่หวานครับ
บ่บ่บ่กินเจกับไปกินเจแหละอันนี้ก็ได้
แล้วก็ สีพันดอนแล้วก็ไปท่าโคนค่อยก็ไปไป
อันนี้หน่อไม้ไร่
หาเนี่ย
หลาย
อันนี้
หานั่งหน่อย
ค่อยนะไปหลายหม้องแล้ว
หน่อไม้ไร่
ฮะ
มา
อืม
ทำไมไร
ไม้หวาน
ท่าโคนหอแก้วไปทางอยู่
เขามีหน่อไม้ไรพร้อมก็หน่อไม้บ่ไร
ค่อยไปท้าฝรั่ง
อืม
ไปท้าฝรั่งกับไปอัน
อืมทาน
อันพูดตะบองมาใคร
คนมะเขือ
ซุปมะเขือ
เกือบตาย
อ๋อ
ใคร
อืมค่ะ
เป็นอย่างนี้ค่ะ
จักคนเมาแดดเมาหรือเมาจักคนเมาหรือเมาหรือใครแตะวะ
อ๋อวันนี้วันเสาร์อาทิตย์แต่งหน้านิดนึงนะคะ
หน่อไม้
หมกหน่อไม้
ไปหมองลีพีอันที่
เป็นอาทิตย์
มาโซ่หน่อย
ดังๆอันนั้นลีพีฮะ
บอกค่อยไปจน
หมกหน่อไม้ค่ะ
อยู่ใต้อันนั้นนะ
มาใครเลย
ทุกคนหมกหน่อไม้หมกเองนะคะ
หนทางเขานะคือนี่แหละ
ป้าไม่ได้หมกดอก
มีแต่น้ำเล็บแมวอยู่ข้างทางบ่
จากหัวปู
แกงหัวโปก
ได้เจริญคือเฮาได้
ปิดท้ายด้วย
ไปจุดจะดัง
ไข่ต้มทุกคนไข่ต้มขาดไม่ได้เราต้องกินไข่ อย่างเราต้องกินไข่วันละสองฟองนะคะทุกคน
อืม
<laughs> บอกไข่วันละสองฟองพยพ่นคือฮือเลยล่ะ อย่างน้อยคนเรานะคะทุกคนนะโดยเฉพาะผู้หญิงนะต้องกินไข่อย่างน้อยวันละสองฟองอย่าให้ขาด
วันละฟองพอแล้ววันละสองฟอง มันยังไงยังไงวันละสองฟอง
อย่าให้ขาดตกบกพร่องนะกินไข่วันละสองฟอง
อืม
นิตยาสวัสดีค่ะ
มักปลามันได้ปลาเนาะ
อืม
กินบ่เปลืองข้าว
แม่สีสวัสดีค่ะคุณพงพัฒน์สวัสดีค่ะ
โอ้บ่เปลืองอาหารนี่ดอก
เออ
อืม
ข้าวลงเยอะ
คือว่าเรากินเข้มกินนางกินข้าวกินนางข้าวย่างเพราะว่านั่น
ๆอืม
จับประแดก
เลยว่ากินข้าว
กินไก่ข้าวย่างกินหนังข้าวเบิร์ด
แซ่บๆสาวกรุงไทยสวัสดีค่ะ
เออ เขาว่ากินหอยเลยว่าเนาะ
เนี่ย อืม
กินหอยข้าวย่างกินนางข้าวเมิดบอก
อันนี้ก็อันนี้ก็รุ่นนั้นแล้วเนี่ยป่านี่ก็รุ่นนั้นแล้ว
คุณสำราญไดน่า
กินนะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะสวัสดี
กินนางชุนเชื่อกินหนัง
ที่ไลฟ์ตอนเช้าวันนี้เพราะว่าหลายคนว่าอยากอยากให้ป้ารีวิวบ้านให้ดู
จ้า
อ่ะโอเค
หน่อยนะก็เลยกินข้าวเสร็จที่ป้าจะพาไปดูบ้าน
จ้า
รีวิวบ้าน วันนี้วันเกิดผม คุณลุงอะไรแคมปัสใช่ไหมลุงแคมปัสใช่ไหม ป้าอ่านถูกหรือเปล่าวันนี้วันเกิดผม
ไหน ตัวไหน
อ๋อชื่อเบนซ์ชื่อเบนซ์
ตัวไหน ไหนไหนไหน
อ๋อ นี่ไงนี่ไงไปแล้ว ขอให้มีความสุข
เลื่อนลงมาดิเลย
อ๋อเรื่องเรื่องเรื่อง นี่ไงเขาชื่อเบนซ์
ไหน
วันนี้วันเกิดผมอวยพรหน่อยครับ
แคมปัสอะไร
เนี่ยนี่เนี่ยเขาชื่อเบนซ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาชื่อเบนซ์แต่นี่น่าเป็นน่าจะเป็นโปรไฟล์เฉยๆแต่เขาชื่อเบนซ์นะ
แชมป์ แชมป์แชมป์นั่นแชมป์ข้างบนนะ แชมป์แชมป์ซุส
ขอให้มีความสุขความสุขนะจ๊ะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสิบหกนี้ขอให้โชคดีโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
แชมป์ซุกี้
มีความรักก็ขอให้มีความรักที่
โอเคนะคะสำหรับคลิปที่ประมาณนี้ค่ะ
มีความสุขนะคะ